สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับผมนะครับน้าโอ๊ตอีกแล้วครับ กับน้าเต้าครับวันนี้นะ <laughs> นะวันนี้เข้ามาเล่น บ่อเหมานะครับ อยู่อำนาจเนาะเป็นบ่อเบสฟิชชิ่งครับนะฮะ มื้อนี้ฟิวชั่นครับ กับน้าเต้านะครับ หรือนรกครับผม <laughs> วันนี้พากันมาหาบหรือสิพากัน หาบกันเมื่อนะครับโปรดติดตามนะครับเป็นแมตช์ปลา500นะครับค่าคัน670 บาทนะครับ ตอนนี้มาฮอดแล้วน่าจะประมาณ6 โมงกว่าเนาะ เดี๋ยวก็รอจับฉลากแล้วกันนะครับ ผมนะฮะมาลองเบิ่งนะฟิวชั่นมื้อนี้สเต็ปเฮาสิเป็นจั่งใดมื้อนี้นะครับ โอเคครับผมนะติดตามเลยครับ โอเคนะครับวันนี้ เขาได้เบอร์35ครับผมนะ เหยื่อเรานะครับ เบอร์35นานาก็มาเต็มแล้วนะครับ มีแต่ระดับเทพทั้งนั้นเลย <laughs> อ้อมคางอ้อมเอว <laughs> วันนี้เราเซียนปลาเก้งครับ โอเค วันนี้ เริ่มเล่น 3.9 นะครับ ทุนก็เป็นของลิวขับไซครับนะครับ ตกเป็น จิ้งดิบนะครับ โอเคนะครับ ระยะ 39 นะครับ คันก็ เป็น ออสนี่นะครับ นี่ 3.9 นะครับ เนี่ยครับตัวเต็งเพิ่นให้ผมเปิดก่อนครับผมเสียเตานะ เดี๋ยวจะเปิดให้ก่อนจัก10 นาที <laughs> เดี๋ยวจะเป็นตากล้องนะครับ ตากล้อง โอเค
5 4 3 2 1เอาครับ
ครับ เอาเยีย
ได้เบียร์ก่อน โอ้โหคมเลย บาทตอนแรกได้เบียร์ก่อนนะครับ ว่าบ่อยเอาผ้าบ้าน หรือว่าเอาผ่าบ้าบ่ครับ แล้ว
ได้กินเบียร์ละวันเนี่ย เขาทาละวันเนี่ย
ฟ้าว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 
เขาทาละเขาบัดเนี่ย เปิดเลยวะ ถามกันเปิดเลยวะว่ากัน
หยอดไป
ตกปลาก็ไว้ไม่น่าเบ็ดจานนี้
เหยื่อ
โอ้ยใช่ครับ หยุดบวมที่มูนี่แหละ มาฝั่งฟัง
ไปเลย
มาน้ำบ่
ครับ
มาครบแล้ว
ข้าวครับก็มีของกินครับ
ข้าวยังไง เป็นแสน
ไม่เลย
ตัวใส่ข้าวคนก็เอาไปตั้ง
เราต้องเพิ่มหัวเชื้อ
ตกปลา
เพียง
โอ้ โอ้ เล่นน้ำ
ฮัลโหลครับ นี่ว่า จริงไหมตกแล้วนี่
ขวาหวัน ขวา
เอา
มันไม่กลางร่มหรอครับ
เอา
คือบ่เห็น คือในตลับคือเกี่ยวนี่ครับ บ่ วางอยู่เพื่อนเลย ยังอยู่
เออเดี๋ยว
คนใช่มัน คนใช่มันออกจากกัน บนเต็กโลครับ
ร่วมใช่ บุรีรัมย์
กินยก
โอ้ยสิ่งละก้อนหมูเลย
เบิ่งได้ มือเจ้าของ
มันปลากินข้างแม่มันบ่ได้กินปากคือจังได๋
ได้บ่
โอ้ยตัวหมูแล้วจังหวะนั้น
เนาะ ตั้งโต๊ะ กินแล้ว
ไม่ลองดูหน่อย
น้ำกำลังเดือด แดดเริ่มออก
กำลังตื่น
ถืกแดดนะครับ
ไปเคลียร์อยู่ของ
ถืกแดด
ทุกคนอยู่
ตัวแต่หมู่ผมอยู่นะคู่นี่
แม่นครับ
ผมมาหมู่ผมเมื่อกี้นี่
ครับจักแล้วครับ ฟังมันคือหมอรวม ใส่ครูบาอาจารย์แม่เนาะ
ไป เมื่อนึงสิไปกินของไหนเนี่ย กูพละ นาน แม่นว่า ไปห่อนเปลี่ยนบ่ได้
มีเทิงอยู่ดิ
เทิงนะครับ อยู่ คู่ละหม่องกับดวงเบ็ดเลย
ส่วนมากเขาบ่มักอันบี้ แบบนั้นนะ เพราะให้มันจับ บ่นวดนะ
ตื่นพอดี
ไปเที่ยวเชียงใหม่บ่ได้เหงื่อไปแต่ทั้งเชียงใหม่นี่เว้ย
บอนออกไปครับ เหงื่อตกข้างๆ มัน บอนออกไป
มันอยู่เทิง
แม่น
10 โมงแล้วครับ ย้ายหมายได้
ไม่ใช่ละลูกเค
10 โมงฮอด 11 โมง 200 บาท เล่นปลา 1.10 ครับ
อ๋อ 1.10 มา มานี่
เอาแม่นะครับ เอาขึ้นให้แม่ครับ ขึ้นได้บาทนี่ เอาขึ้นให้แม่
โอ้ย หมานดีได้เรา ชอบนี่
ก็ได้
98 ครับ บ่ถึงโล
หลายอยู่
จังอ้วน อ้วนแบบตุปุ
10 โมงแล้วครับ ย้ายหมายได้
ไม่ใช่ละลูกเค
10 โมงฮอด 11 โมง 200 บาท เล่นปลา 1.10 ครับ
อ๋อ 1.10 มา มานี่
เอาแม่นะครับ เอาขึ้นให้แม่ครับ ขึ้นได้บาทนี่ เอาขึ้นให้แม่
โอ้ย หมานดีได้เรา ชอบนี่
ก็ได้
98 ครับ บ่ถึงโล
หลายอยู่
จังโตอ้วนดี จังอ้วน อ้วนแบบตุปุ ตกหม้องถืกปลาอยู่มันก็คราวเดียว ยิบยิบโลด
อยู่ที่จอนะครับกีฬาครับอยู่ที่จอนะครับไป
หลังจากที่แบตหมดครับผมกลับมาแล้ว กลับมาด้วยความเงียบ <laughs> วันนี้ฟิวชั่นครับ สถานการณ์ ห่างห่างห่างเหลือเกินทั้งบ่อนะครับ ติดตามครับผม โอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็ พินแผ่นแล้วนะครับ ว้าว บรอดครับมือนี้ <laughs> น่าเสียเตานะ เสียเตานะครับ บ่ผ่านเลยนะครับ แต่ว่าบนหัวยักโตครับมันเดี๋ยวเอาขึ้นอยู่ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลากัน ครับผม มาเบิ่งผลงาน วันนี้ยังถือบอกว่า บรอดครับ ดีแต่ฟิวชั่น <laughs> เบิ่งได้ก็สั่งแฮงเกากึกอยู่ จักตัวครับ กี่ตัว เดี๋ยวนะครับ จักตัวเตา36 10ว่ะ11 11ห่างครับผม <laughs> เอาครับเกมกีฬาครับธรรมดาครับ นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันแมตช์หน้าครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ